พาไปที่จังหวัดชลบุรีค่ะ ร้านบุฟเฟ่ปิ้งย่างนะคะ ก็รู้สึกกังวลใจค่ะว่า หากว่าราคาเนื้อหมูเนี่ยยังปรับตัวสูงขึ้น อีกหลังปีใหม่ คงจะต้องมีการปรับราคาขายให้เพิ่มขึ้นแหละนะคะ เพื่อความอยู่รอดค่ะ เจ้าของร้านปิ้งย่างบุฟเฟ่อยู่ที่ศรีราชาชลบุรีรายหนึ่งค่ะ ก็ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะคะ ว่าหลังจากที่เนื้อหมูมีการปรับราคาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้ทางร้านเริ่มประสบภาวะขาดทุน เนื่องจากยังไม่มีการปรับราคาขึ้น เพราะว่ายังเห็นใจลูกค้าค่ะ ที่มีทั้งขาประจำและก็ขาจร ยอมที่จะแบกรับต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นไปก่อน ซึ่งขณะนี้ราคาเนื้อหมูทุกประเภท ก็ปรับราคาขึ้นกิโลกรัมละ 10-20 บาทเลยค่ะ โดยเฉพาะหมูสามชั้น ซึ่งเป็นที่นิยมของลูกค้าขึ้นราคาไปเกือบกิโลกรัมละ 250 บาท หากยังเป็นอย่างนี้ต่อไป คงต้องมีการปรับราคาขายขึ้นบ้างค่ะ เพื่อให้สมดุลกับราคาต้นทุนของวัตถุดิบ และความอยู่รอดของทางร้านเองค่ะ
คือหมูก็มีการปรับราคาขึ้นเรื่อยๆนะคะก็ขึ้นมาตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วค่ะก็จะมาขยับขึ้นมาทีละ10 บาท15 บาท20 บาทแต่ช่วงหลังอะค่ะขึ้นมา20 บาทแบบกระโดดเลยค่ะตอนนี้อย่างราคา3ชั้นก็เกือบจะ250แล้วค่ะเพราะเราร้านเราใช้3ชั้นแบบเกรดดีมากเลยอะค่ะตอนนี้ยังไม่ได้ปรับอะค่ะเพราะว่าเราก็ยังนึกถึงผู้บริโภคอยู่อะค่ะคือปรับราคาขึ้นก็คือยังค่อนข้างจะยากและอย่างหนึ่งเราต้องปรึกษาหลายๆสาขาค่ะเพราะเรามีหลายสาขาเอาจริงๆบอกตรงๆก็ยังขาดทุนอยู่นะคะเพราะว่าร้านเรามีทั้งหมูทั้งเนื้อแล้วเนื้อก็ค่อนข้างแพงเหมือนกันค่ะพอเวลาปรับราคาขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ค่อนข้างจะบริหารต้นทุนลำบากนิดนึงเพราะว่ามันขึ้นตลอดค่ะอาจจะต้องปรับตัวค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องปรึกษากันก่อนกับหลายๆสาขาค่ะ